สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาออกกำลังกายที่ สนามกอล์ฟเขาชะโงกกันเหมือนเดิมจ้า มาดู นักกีฬาไปด้วยกันจ้าเพื่อนๆขอบคุณนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม มาดูบรรยากาศสวยๆในสนามกอล์ฟกันจ้า ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel ช่องเล็กๆขอบคุณมากๆค่ะ นักกีฬาลงสนามวันนี้ลงลงไวค่ะ ประมาณหกโมง จ้ะมาที่ สนามกอล์ฟ เขาชะโงกสองวันแล้วจ้ามาพัก บรรยากาศดีเย็นๆช่วงเช้าๆอากาศหนาวนะคะ นะคะ มาดูไปด้วยกันจ้า มาดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
พวกนี้มันตื่นจ้ะ
นี่ค่ะ กำลังเดิน
เอวเอวแข็งไปหมด
<laughs> ยังเช้าอยู่ครับ
เอวไม่อ่อนไม่ไปตามวงตามอะไรเลย ไปแต่แขนมั่ง ขาไม่ไป หน้าเร็วอีก หน้านี่ไง หลายอย่างเลย
<laughs> ครับครับเมื่ออย่างนี้แหละครับ
มีครบหลายอย่าง วันนั้นเมื่อวานตีโลกไม่ตีเกือบตรงคืนนี่นั่นแหละ
<laughs>
พอสอดสองโอ้ยเนี่ย
นี่ค่ะ เช้า เช้าวันนี้รู้สึกจะไม่ค่อย ไม่ค่อยดี ถ่าย สวยๆมาให้ดู
ว่าตี
นักกีฬา มาดูบรรยากาศที่สนามกอล์ฟไปด้วยกัน มันยังเช้าอยู่ อ่าเส้นเอ็นเส้น ไอ สายยังไม่เข้าที่ ตีก็ไม่ค่อยสวยค่ะ เช้าไป นี่ค่ะ ดู ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ช่องน้อยๆของ ช่อง Lucky Channel ค่ะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เพื่อนๆอย่าลืม ผลักดันช่อง Lucky Channel ด้วยนะคะ เผื่อได้มีโอกาส <coughs> ได้จับเงิน ในคลิปกับเขาบ้าง ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนน่ารักมาก มีอะไรดีๆก็จะได้ ถ่ายมาให้ดูค่ะ วันนี้มาสนามกอล์ฟ เขาชะโงกกันจ้า สองคืนแล้วค่ะ วันนี้เป็น วันอาทิตย์ จะกลับกรุงเทพแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย ที่เข้ามารับชม ช่อง Lucky Channel กันนะจ๊ะ
หมดหรือยัง
ยังได้แกะถุงไง
แก่แล้วครับผม
นะ โอเคโอเคไป ได้อยู่
ไม่มีน้ำแล้วล่ะ
ในนี่ก็มีเยอะโอ้ยน้ำไม่ชัวร์
นี่บรรยากาศเช้าๆนะคะ
วอร์มกับวอร์ม
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะ
คือไม่นอนเลย